ท่านผู้ชมครับอยู่กับผมไทยบ้านเดินที่นี่นะครับผม คลิปนี้ว่างๆครับผม หลังจากดำนาเกี่ยวเขาเอาเขาขึ้นเล่าแล้วแล้วก็มา หาเล่นครับ หาป่าครับ บรรยากาศร่มรื่นครับอยู่ไฮอยู่นาครับผมคุณ คุณครับแพนกล้องไปเลยครับคุณน้องจ๋าครับมาหาป่าครับ ตามมาครับเออเออเออโอ้ยมือหลุมครับ โอ้ บรรยากาศดีแห้งนะครับ เกี่ยวเขาครับเพิ่นบอกว่ามาหาป่าครับ ผมป้าเธอมีแต่ผลไม้เนาะนั่นนี่เนาะ นี่ปลูกอย่างนี้ คุณครับน้องสาหาป่า คุณเศรษฐกิจพอเพียง คุณ บักบวมบักเออ มาเอามา มันเอื้อนแล้ว เอาคุณมาอยู่ข้างในตัวนี้
เจ้ามาลงมือเล่าอ่ะ เจ้ามาลงมือเล่าอ่ะ
คุณครับเฮียนคนครับ เจ้าของนะ
นี่ยังเว้ยมันนี่ให้จับป่าน้องไหนบ่นี่
จับลงเดียวนี่ตัว
ปิดไว้ซะก่อน
ปัญญามาเอาปลานะครับ เมื่อนี้คันมาเตรียมถุงบ่ บ่กลับ โอ้โหตอนนั้น
เดี๋ยวเราคือเป่งน้ำแล้ว
มันอหย่างกันนั่นเรื่องอะ
เป่งน้ำออกที่ไหน
บักน้าหวานบ่ โอ้บักข้าวใหญ่มันยังอยู่พุ่น อ่ามีได้แนวกินเนาะตอนมาตอนนั้นยังแห้งแล้งอยู่ มาครับท่านผู้ชมครับ
เราบ่จับน้องนี่
ยามน้องนี่
นี่จะไหนจับตรงไหน
อ่าเป็นแต่ต่อไม่ลายเนี่ย
โอ้โหวันนี้
ต้องต้องต้องลงไปเบิ่งซะก่อนนี่บ้านอาหารอยู่หม้องนี้หม้องเดียวเลย
บอก
เที่ยเดียวเลย บึ้ม
แหวันนี้บ่ที
เอาอาหารมาหว่าน พุ่นพุ่นพุ่นป่าป่าเถิดเห็นบ่มันขึ้นมาเล่นน่ะ
เดี๋ยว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 มีอาหารนี่
มันสิคิดว่าเป็นอาหารนี่สิเบิ่งเนาะ
ลองดู
มันบ่ตกใจมันมา มันมา ปลาลายมัน นะคือว่าของซะบ่
เดี๋ยวว่า ไม่เป็นไร
มันเป็นหม้องนั่งตกปลาตัวนี้นี่แล้วนั่ง
อืม ในระหว่างให้มาจับ ปลาให้เราสิไปเฮ็ดเลี้ยงคนงานบ่
อืม
ที่จังได
จักแล้วเราก็เอาความคิดได้เหลือบ่ได้ถามเราเลย น้ำมันไหลเว้ย
หาครับ
เออ
มันผู้ใดเพ่งน้ำออกนี่
หาเจ้าของนอนอนุมัติครับ
มันมันเป่งมา บ่มันยากไรบ่
หลาย
ปกติบ่ได้เพ่งบ่แม่นบ่
บ่
แล้วว่าเราแสดงว่าเราเพ่งน้ำออกนี่นี่เพื่อที่จับปลานี่
หมวกกระเหม็น ใส่ดำนาใส่เกี่ยวข้าวเป็นเหม็น
คุณน่ะ
ธรรมดาลูกชาวไร่ชาวนาครับ
ไหนบับๆอยู่เดี๋ยวผมลองไปถามเราไปจะฟังกัน
มันว่างๆครับ
เออไปถามมึง
ว่างครับ
ว่าเฮ็ดจังได๋เอาจังได๋
สิได้หว่านบ่เบิ่งก่อน
อันนั้นก็สิได้ไปเอาแหแหอยู่
สถานการณ์ ว่าสิหว่านแหแหก็จักอยู่ไสเอามาแต่โต๊ะพู้นต้นน้ำซะบ่นี่เนาะ เขาว่าสมัยแต่กี้เขาว่าเอาข้าวเหนียวมุดใส่ดัง มุดลงไปจับปลาเลยว่าซั้นว่า จักสิเฮ็ดจั่งใด มือว่างครับมา เบิ่งฟ้าเบิ่งบรรยากาศในหุ่นลมดีเนาะ หน้าหนาวเด้นี่ ป๊าดหุ่นน้องหนึ่ง น้องปลาตัวนี้ วันนี้ว่าสิมาเป้าหมายไว้คือว่าสิมาจับปลาครับ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักกันนั่นวะ บักบักกันเลมอนเอ้ยบักอิหยังก็อิหยังก็วะมอนมอนอุ้ยหุ่น แดงๆเลยวะสดๆพ่อใหญ่กินอันนี้เนี่ยเด้อข้าวนี่ มันเมอรี่เนี่ย กินรสหำ นี่ครับเจ้าของครับ ให้กินแล้ว อืม ไอ้กล้องเคยกินปะ เคยกินปะ บอกแล้วอย่าไปอยู่แต่ในเมืองกรุง สิเมือง เอาเข้าไปเลยครับเบิดหน่วย เป็นไงแซ่บปะ ท่านปลูกอะ ตัดง่ายไปฟังไว้ทีมันก็เกิดได้ โอ้มันก็สมแท้ อืม เอาไปเฮ็ดแยมเพื่อสิเป็นแต่แซ่บเนาะ อืมเบิดต้นใส่แห้งมานี่ อืม ไป เดี๋ยวมันสิเหมือนก่อน เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นเฮ็ดดีแฮงเนาะ เฮ็ดเป็นน้าเจ้าของแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเอาหัวนะครับ ว่าสิมาจับปลาพุ่นจักแม่นหนองหยังพุ่น ปลาละมั้งเนาะ โอ้โหปลาอีหลีวะ มึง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 พุ่น จับเห็นว่าเฟิร์ด พุ่นพุ่นมันแล่นอยู่พุ่นโอ้น้ำหน่อยๆนึงตอนนั้น โอ้ ปลาหยังวะ โอ้ นะครับผมมื้อนี้ว่างครับ มื้อเช้านี้ไปตีไก่ว่าสิถ่ายไก่ตีให้เบิ่งครับ ไก่มันบ่สู้กันครับมื้อเช้านี้ มันสู้กันกับได้ถ่ายผู้ตากล้องก็บ่อยู่ ตากล้องก็เขาก็มานี่แหละ มาแล้วก็ถ่ายเลย อ่าถึงป่านี่โตไงเห็นบ่เปิดเบิ่ง เห็นบ่ อืม อ่าคนทางคนเพิ่นก็เอาเข้า ทางเพิ่นบ่ได้สีเข้าวะ เอาพ่อใหญ่หยังกับพ่อใหญ่สร้างตัว ไปลม สีเข้าบ่ เขาก็แก่ อ๋อ มาเฮ็ดนาบ่มาเฮ็ดนาบ่ ปาดนี่ลมต้นมะพร้าวเพิ่นบ่ให้บ่ เบิ่งนี่พุ่น
ไอ้คนเดียวว่าไง
สิขอเพิ่นมันให้อยู่เด้เนาะ
มันเกิดเอง
เฮ้ยพันธุ์หยังอะ พันธุ์ดีบ่
มันมีจ้ะ
บักพร้าวนี่มันเป็นอันนี้ดอก บักพร้าวอิหยังวะ
ข้าวคนว่านน้องข้าว ข้าวนี่ขม
บ่ พ่อใหญ่ลมครับ พ่อใหญ่
มัน
ลม มาไร่มานาเย็นสบายเนาะ
ไม่เห็นแม่ไหนบ่
อืม
ท่านได้กินข้าวอยู่
เพิ่นคือบอกว่ามาจับปลา
จับปลาจ้ะ
จับปลาอยู่หนอง เฮ็ดกับข้าวเนี่ย
ใครบอก
แม่ไหลตั่วยายไหลนั่นตั่ว บอกว่ามาจับปลาบอกพ่อใหญ่นอมก็มาโลดแหล้ว
ขนเข้าช่วยกันซะก่อน
เอ้ยตาย ขนหัวก็แล้วหั้นนี่
บ่ขายขน ขนมัดมันไหม
โอ้
ไปกองไปกองไปกองมัน
เดี๋ยวครับพ่อเล็กให้ดอก
โอ้ยเข้มครับเอง
บ่อ๋อพ่อเล็ก พ่อเล็กเพิ่นขับเอง
อืมกันแท้ผมยังมองขึ้นเหมือนกัน
บ่
เขาจะขึ้นเลยกล้าขึ้น
คันใครพ่อเล็กใครอยู่ ไปขนมื้อวานนี่ไปขนซอยพ่อเอาเกือบตายเนาะ เหยียดขนาดเลย ได้ไปขนข้าวครับ เอาเบิ่งข้าว เป็นของข้าว
ให้มาเฮ็ด
ไปเฮ็ดข้าวหลามเนาะ เฮ็ดข้าวหลามสู่พี่น้องเบิ่งบ่ ข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวไหม้เนี่ยเคยเพิ่นเคยกินบ่ อืม ข้าวหลามเคยเฮ็ดบ่ เคยอยู่ ข้าวหลามมันเฮ็ดเอาดิ เอา ใส่เผือกใส่ถั่วใส่หยัง ใส่อิหยังอิหยังยามนี่ก็ได้ ให้มัน เฮ็ดมันแก่อ๋อนั่นเด้เจ้าของ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว
เป็นเพิ่นขนข้าว
สองให้
เดี๋ยว stop stop ไปจักคราวก่อนครับ เดี๋ยวตอนฮอดยามเดี๋ยวพาถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยว stop ไปครับ มาเลย อ่ะ มาครับผม
บ่แม่
ได้มาขี่รถเพิ่นเลยครับเพราะไม่ใช่เข้ม
เอาเพลงอะไรก็ได้เพลงม่วนนั่นล่ะ
ไปแก้เขาครับผม ว่าสิมาหาปลาได้ไปแก้เขาครับ
จ้า เอาเพลงหยังได้เอาเพลงหยังแม่
อ่า เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ โห
ไทยเดี๋ยวไทย ไทยแล้วเราเพลงอ๋อ
ตก ขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้นขึ้นขึ้น
ตามใจแม่น้องเถิดลา
เออ โอ้ รถ
แม่ก็เหรอแม่ เอาที่เธอสบายใจ
ฟังวิทยุครับผม
มัน เฮ้ยแม่ก็เลย
ไปครับไปเรื่อยๆครับไปขนเข่าครับ
โอ้ยเดี๋ยวจังว่า
ไม่ได้หาดอกปลาวะนี่
เอาที่ไหนสบายใจแม่
มาขนเข่า
เอาให้ลูกนั่นล่ะ จ้า คนสวยเมาผู้เดียว เอาคนสวยแม่เด้อฝากให้เด้อ จ้า
มาเด้อ
เอาให้ เอารถจ้างแม่จ้า
สีเข่ายังไงกับสีเข่าแล้ว
แม่น้องกวางจ้า
ไม่ว่าของผมแล้วแล้วล่ะ ผมแล้วแล้ว
ไปก็หันละแม่คนสวยก็หันละ จ้ามาได้สมใจเนาะ จ้า สบายจะนั่งนั่นแม่จ้า
ว่าสิมาร้องขับค่อยเล็ก
น้องรถจ้า แม่กับแม่กับแม่น้องเรียนว่า จ้า
โอ้ยบรรยากาศดี
แม่ลูกสาวแม่อยู่ตั้งบ้านหลังบ้านก้อนนะคะ
เฮ็ดหยังว่ายามนี่
จ้า
หาใส่ของหนูบ่
ต้องสาวมาเจอพ่อกันมาหากันไปปู
หรือว่า เฮ็ดบั้งข้าวหลามบ่
บางช่วงสิบ่ทันได้มาหากันดอกนอนกันอยู่หั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
สีข้าวแล้วก็มีฟางเนาะไก่อบฟางก็สิแซ่บเนาะโอ้
แม่ จ้า นั่นล่ะสาว
เฮ็ดได้
ที่กับแม่
หาปลาขุดอีกำปูไว้ซั้นแหล้วบัดยามนี้
สาวอ่ะ ไหวแม่ตำบลน้องสาวจ้าเราเรางอนลอยน้ำได้แม่ แม่ เรางอนลอยน้ำ
สีข้าว
จ้าทำให้เสียเขามาให้เสีย
สีต้มไก่ต้มปลา
จ้า
ทางโหดอีหลีวะ
โคเฟอร์นั่นล่ะ จ้า คนผู้เสียงอีสานมันกันมันบ่ได้
เอาละ โอ้โห
จ้าเอาไปเบิดเลยเนาะแม่เนาะ
รถโคตรแฮงเอา
จ้า ผู้ใดสิฟังก็ฟัง
เออ
แม่รุ่นแม่บัดปุ่มสองแม่ จ้า จ้า แม่บ้านคุณมาบ่มวน
ได้ ได้มาเก็บเขาแล้ว
ก็ได้เขามาอยู่หมื่น
โอเคขออนุญาตไปเก็บเขาก่อนครับ
อันบางซ่องอันแม่สิจ้า ซื้อตัวเดียวแม่ซื้อตัวเดียว
มาแล้ว โคตรมันเลย เก็บเป็นหัวตัว นี่การมาคนเอาเขาครับสไตล์แบบบ้านๆเขาเลยครับ ฮะ ก็ออกจากทางเขาเล็กเนี่ย ฮะองค์องค์ที่ไปตั้งไว้มันตันทางเขาเล็กไงแต่ว่าที่เป็นง่ายใช่ไหม ก็ เห็นแล้ว ห้าคนหมดมือนั่น ห้าคน รู้ไหม โคตรหนักเลย
ใช่พวก
นี่ครับ น้องผมเขา บ้านครับ โอ้
ลงมาเลย ลงมา ไม่เอา ต้องเอาไม้เอาเนาะ
เออ
เอาไปเลี้ยงเขา
มาทำไมขึ้นไปเลี้ยง ถึงนี้ให้ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเขา คนเขาเขาจะก็คนแบบนี้นะครับเป็นแค่เล็กไป มัน จักหน่อยเขาก็สิหาปลาครับ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ไปหาปลากัน เปิดคลิปจักนาทีแล้ว สิบสอง โอเคจะต่อไปก่อน ผลแล้วนะครับผม เออหมดหมดหมดเอ้ยตรงนี้หมดวะ เอ้ยหมดหมดหมด หมดมาใส่วะ เอ้ย เอ้ยหมดหมด โอ้ยย่างเอาดีกว่าวะ
บ่บ่ตก
หมดกัดวะเพื่อน
บ่บ่บ่ข้อยสิตก
ใช่ได้ นี่ ตอนนี้เขากำลังเจอกับหมดครับ
แม่ไปซื้อเองเลยสิ
ถอยมาเลย
โอ
โอ้ยหมดหม้ดหมด
จ้า
หมดแดงเนี่ยตัดแดงด้วย โอ้นี่ไงหมดมันมากินข้าวไหม นั่นมั้ง
จ้า ผมยากตอนนอนเนาะคือสิตอนนอนเถอะแม่ จะนอนเหรอนอนนอนเว้นสิ
โชเฟอร์หวาดเสียว
นอนเว้นกินข้าวง่ายแล้วแม่แม่ มาผู้เดียวคือมือบ่
ครับตอนนี้เขากำลังเอาข้าวไปไว้ครับผม อันนี้เขาขนข้าวแล้วหลังจากนี้เขาก็สิไป ทำเมนู อย่างกัน ติดตามรับชมกันได้นะครับผม ฝากติดตามพร้อมครับ ที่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 อี
เรื่องผมไม่ได้เด้อ
พี นี่หรือสี่ อี พี สองครับ อ่า เอาขนเขาครับโชเฟอร์
เอาเลยไปแม่
โอ้ยสาวพอดีกดมันนะครับ โอ้ยเป็นไรฮ้อนวะ ว่าฮ้อนปานใด ตอนนี้ก็ประมาณใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะเนาะ หน้าหนาว จักหน่อยก็หาวาวมาแล่นนั่นเนาะแล่นวาวเด้
เตรียมกุ้งไว้ตัวเดียว
ข้าวงามครับวันนี้ข้าวงามงาม มัน คนกับพ่อหมด
ไม่ได้
เขากำลังเจอกับหมดครับ
กุ้งตัวเดียว
อันนี้ยินเสียงบ่ชัดเจนก็ขออภัยเลยครับผม เสียงมันอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะมันบ่มีไมค์เนาะ อันนี้ไมค์เอ้ยไหลไหลไหล เอ้ยหมดกับพ่อหมด
เรียบร้อยเป็นบ่ได้มีเป็นบ่
กล้องนี่สั่น เป็นตาหน่ายครับผม
เป็นไปบ่ได้ดอก
กะว่าสิมาหาปลาได้มาแก่เขาครับ เออบรรยากาศดีครับผม ครับผม เรื่อยๆครับ
โอ้
ปลายฝนต้นหนาว
ย
ฝนแล้วล่ะ
ตอนนี้มันเดือนไหนก่อนพฤษภาบ่ ฮะ พฤษภามาเดือนนี้ พฤษภาไหมเนาะ อ่าหนาวแล้ว ออกร้อนร้อนๆแหน่จักหน่อย ทางบรรยากาศดี เฮ้ย ตกลงมา เออรอดครับ ต้นกล้วยต้นนั้นพังพินาศเลย ก็เหลือเป็นต้นครับ นี่ป่านี่เนาะ ระวังนะ ป่าคอ ประมาณ มันจะเศรษฐกิจพอเพียงครับ บ่บ่อดตายครับคุณบักกล้วยมีได้ เพียง งาม นี่ครับมาฮอดร้านเขาแล้วครับผม นี่ฮะจักนาทีแล้วเฟิร์ส ฮะ จักนาทีแล้ว ฮะ จักนาทีแล้ว สิบหกแล้วอ๋อบ่พอแล้วบ่เฮา ถ้าจะไปพี่หน้าเนาะ
เออเออ
โอเคโอเคโอเคครับถ้า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงครับผมพบแต่ความสุขครับผม ผมสวัสดีครับผม